ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเป่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมได้มาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมก็จะมาพูดนะครับในส่วนของกิจกรรมสายฟรีกัมบ้านนะ นะครับหลังจากเมื่อ 3 คลิปที่แล้ว 4 คลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้เข้ามาพูดนะครับผมในส่วนของกิจกรรมสายเติมไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมพอมาในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับผมในสัปดาห์นี้ในเกม Free Fire เนาะนะครับ นะครับเป็นคลิปสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมที่ผมจะมาพูดนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมคือกิจกรรมนี้นะครับหัวไข่ไล่ฟัดนั่นเองนะครับผมให้เรานะครับสะสมโทเค็นนะครับผมจากก่อนดวงใจนะครับผมแลกรับ item นะครับผมหัวไซกามะนั่นเองนะครับนี่ item นี้นั่นเองนะครับหัวไซกามะนะครับผมก็สำหรับหัวไซกามะ item นี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ skin กล่องศพนะครับนี่ skin กล่องศพนั่นเองนะครับเมื่อเรายิง kill ได้แล้วนะครับผมก็จะสามารถให้กล่องศพเรานะกลายเป็นหัวไซกามะได้นั่นเองนะครับนี่ดูดีมากนะครับ ก็กิจกรรมสายฟรีกิจกรรมนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมสายฟรีที่ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับผมสำหรับสาวกนะครับผมของ One Punch Man นะครับผมหนึ่งในนั้นก็คือผมด้วยแหละนะครับผมเพราะว่าเป็นกิจกรรม Free Fire One Punch Man นะครับผมแจก skin นะครับในส่วนของ skin กล่องศพฟรีๆเลยนะครับผมเพียงแค่เรานะครับสะสมโทเค็นนะครับผมให้ครบ 25 โทเค็นนั่นเองนะครับผมมานะครับโทเค็นนะครับผมสามารถหาได้จากกล่องศพนั่นเองนะครับเมื่อเราสามารถ kill ฝ่ายตรงข้ามได้แล้วนะครับผมเราก็จะก็ทดสอบความไวนะครับผมในการวิ่งนะครับเพื่อเข้าไปเก็บโทเค็นในกล่องศพนั่นเองนะครับผมมานะครับให้ครบ 25 โทเค็นเนาะระยะเวลากิจกรรมก็ถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะครับ30 มกราคมนะครับรวมไปถึงนะครับถ้าหากคุณเก็บได้ครบแค่ 10 โทเค็นนะครับผมคุณก็จะได้รับนะครับผมในส่วนของคูปองแลกเปลี่ยนอาวุธปืนนะครับผมซึ่งจะมีเวลาจำกัดนะคุณสามารถใช้ได้จนถึงวันที่ 28 กุมภาเลยนะครับผมระยะเวลาที่สามารถใช้คูปองนี้ได้ประมาณ 1 เดือนกว่าเลยนะที่คุณจะสามารถใช้ได้แล้วก็ถ้าหากคุณเก็บได้ 3 อันนะครับคุณก็สามารถแลกได้นะครับผมในส่วนของการล่าสังหารนะครับผมนี่นะครับซึ่งไอเทมเหล่านี้นะครับผมคุณจะแลกสักกี่รอบคุณก็สามารถแลกได้นะครับผมในส่วนของการล่าสังหารนะสูงสุดถึง 99 รอบเลยนะครับส่วนอันนี้นะครับกดสุ่ม skin ปืนนะครับผมมูลค่าใบละ60 diamond เนาะคุณสามารถแลกได้สูงสุดถึง 5 รอบด้วยกันเลยนะครับผมโดยใช้ 10 โทเค็นในการแลกส่วนหัวไซกามะอันนี้คุณสามารถแลกได้แค่รอบเดียวนะครับเป็น skin ถาวรนะครับนะ skin กอศพถาวรเนาะในส่วนนี้นะครับน่าสนใจมากนะครับนี่โอ้น่ารักมากนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกันดีกว่านะครับผมใน map เลยนะครับเล่นให้ดูกันเลย นะครับตอนนี้เขามีโหมดนะครับในส่วนของโหมดหัวเกาเข้ามาด้วยนะเห็นไหมครับมีโหมดหัวเกาแล้วก็มีโหมด Rampage กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมมาโหมดหัวเกานี่ก็น่าสนใจนะน่าสนใจนะครับผมในคลิปนี้เรามาเล่นโหมดหัวเกาให้ดูแล้วกัน นะครับอ่ะไหนๆมันก็แบบอยู่ในเครือไซตามะเนาะมันอยู่ในกิจกรรมของไซตามะผมก็อยากจะแบบว่าให้จัดไปในรูปแบบของไซตามะไปแล้วกันนี่นะฮะมาในรูปแบบไซตามะในนะครับมาแล้วก็จะใส่แว่นแว่นไซตามะไม่มีใครเคยเห็นหรอกครับไซตามะใส่แว่นนะใช่ไหมหรือว่าใส่แมสดีช่วงนี้มีโควิดนะครับช่วงนี้มีโควิดนะครับนี่ใส่แมสไปเลย นี่แมสไหนดีแมสนี้ก็ดูดีนะ นี่อันนี้ผมว่านี้ดูดีสุดเอ๊ะมันเหมือนกันไหมไม่เหมือนเนาะ สอนลายนี้ไม่เหมือนกันนะ มาช่วงนี้มีโควิดนะครับช่วงนี้มีโควิดครับก็ดูแลกันด้วยนะครับไปไหนมาไหนใส่แมสด้วยแล้วกันนะครับหลังจากที่แบบว่าช่วงนี้นะครับผมมีบุคลากรทางการแพทย์นะครับผมมี อะไรนะนักข่าวนะครับใช่ไหมติดโควิดนะครับแล้วก็ยังมีดีเจมะตูมด้วยนะครับผมที่ไม่กี่วันที่แล้วที่เขาออกข่าวมานะครับดีเจมะตูมติดโควิดด้วยนะครับส่วนนี้ก็ ระวังกันด้วยเนาะไปไหนมาไหนใส่แมสนะครับแบบผมเนี่ยเล่นในเกมใส่แมสด้วยนะครับกลัวว่าเราจะพาคนอื่นในเกมติดโควิดเพราะว่าในเกมมันเป็นที่รวมกันนะครับผมของคนกลุ่มมากนะครับเห็นไหมกันละคนนะครับเราเว้นระยะห่างดีที่สุดนะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับแบบผมเนี่ยปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เว้นระยะห่างนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ใส่แมสกันด้วยนะระวังโควิดด้วยนะทุกคนใส่แมสด้วยนะ ใส่แมสด้วยอันนี้ใส่แมสไหม ทุกคนใส่แมสด้วยนะครับขอความร่วมมือเนาะขอความร่วมมือหน่อยนะครับ เกมมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับเกมมาแล้วนี่มาเดี๋ยวมาดูกัน โหมดหัวเกานี่นะครับผมน่าจะเป็นอีกหนึ่งโหมดที่ผมว่าน่าสนใจนะอีกหนึ่งโหมดที่ผมว่าน่าสนใจนะครับในส่วนนี้ นะครับและรอบนี้นะครับผมเราไปหัวหน้าทีมเลยนะ ผมว่าผมให้จองวิทย์ดีกว่าครับซึ่งอย่างเฟี้ยวอะครับให้จองวิทย์กระโดดไปเลยครับดูดิว่าจองวิทย์จะกระโดดที่ไหนนะนี่ดูขนาดเครื่องบินนะครับเครื่องบินนะครับอย่าไปวาพานแมนครับผม อันนี้เขาพาเรากระโดดลงมาแล้วนะครับดูกันนิดเดียวเนาะแต่สำหรับใครที่เห็นหน้าตาเครื่องบินวาพานแมนเต็มๆนะครับผมก็ถามว่าสามารถดูได้ไหมสามารถดูได้นะครับมา ผมเผลอกระโดดลงมาข้างล่างแน่เลย นะครับ ผมเผลอกระโดดลงมาข้างล่างแน่เลย แยกกันหาปืนเลยแยกหาปืน เอาให้ไวที่สุด นี่ลงมาถึงพื้นเรียบร้อยเอาโอ้ยชิบหายครับ อันนี้คือเราสามารถเลือกจุดเกิดได้ด้วยนะครับเกิดทันทีครับผมนี่ นะครับโหมดนี้ผมเคยเล่นมาละแต่ว่าเมื่อนานมาแล้วนะครับเคยเล่นมาแล้วพากระโดดลงมาตายเลยครับผมไม่น่าพากระโดดลงมาที่นี่เลย แล้วผมไม่ตั้งใจที่จะเป็นคนกระโดดด้วยนะ นี่มาที่บ้านหลังนี้แล้วกันฮะผมว่าปลอดภัยครับอยู่ในบ้าน ผมเห็นมีคนอยู่บ้านหลังนู้นนะครับบ้านแอลครับไม่ใช่บ้านแอลดิบ้านไม้เนาะใช่ไหม นี่ผมลงมาข้างล่างเพื่อหาปืนครับอ้าวมีปืนให้เลย อย่างนี้แจ๋วสิครับปืนมาให้แล้วมีปืนให้ด้วย แจ๋วครับนี่ผมใส่แมสแล้วนะอย่าหาว่าผมไม่ใส่แมสนะครับ เดี๋ยวผมใส่แมสอยู่นะเดี๋ยวให้ดูนี่ผมใส่แมสนะหัวผมเริ่มเกาด้วยหัวเกานี่ซากามะเราไม่ค่อยเท่เลยเอาเฮ้ย เรียบร้อยครับ นี่ครับนี่เห็นไหมครับก็จะมีโทเค็นให้เราเก็บนะครับซึ่งโทเค็นนะครับผมหน้ากากนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะ โอ้สวยครับ ผมหมอบเลยครับโอ้ตายแล้วครับผมมาครับ น้ำกาจะไหลนี่ผมเก็บโทเค็นแค่อันหนึ่งนะเห็นไหมครับโทเค็นเราก็สามารถเก็บได้นะครับในส่วนนี้ ในโหมดนี้นะครับผมขอน่าจะมีแบบเป็นประมาณ8ทีมหรือเปล่าหรือ5ทีมมี5ทีมเนาะ ใช่ไหม ผมไม่มั่นใจนะครับผม แต่นี่นะครับผมเมื่อผมลงมาข้างล่างนะครับสิ่งที่ผมเห็นเลยนะครับคือเขามีปืนให้ผมทันทีครับ มีปืนให้ทันทีเลยนะโหมดนี้นะครับพิเศษคนนี้แหละ ผมคิดว่าเราไม่ต้องเสียเวลาหาปืนผมมาเรายิงได้เลยครับคือไม่เจอคนเนี่ย ผมได้เป็นปืนระเบิดว่ะ รอบเนี้ยแจ๋วครับปืนระเบิดมาก็แจ๋วดีครับ นี่หัวผมเริ่มโตไหม เพื่อนเราก็หมอบอีก เก็บสกาก่อนครับก่อนนี้มีอะไรเก็บไว้เราเก็บก่อน นะครับทุกอย่างสำคัญมากอาวุธ เนี่ยเราสามารถเลือกจุดเกิดได้ด้วยนะครับผมวิธีการเลือกจุดเกิดหลายๆคนน่าจะรู้กันแล้วคือการมาร์คจุดนั่นเองนะครับ นี่ครับเวลาผมขึ้นเนี่ยมันเสี่ยงมาก เสี่ยงที่จะไม่รอดนะครับเพราะว่าจะมีฝ่ายตรงข้ามพร้อมจะสู้กับเราเสมอ แต่ไม่เป็นไรครับเราก็แจงเข้ามาเป้าหมายผมคือมารีวิวในการเก็บโทเค็นให้ดู นะครับ อ้าวโทเค็นนี่ไม่มีด้วยเขาเก็บไปหมดแล้วโทเค็นเรา <laughs> เก็บไปหมดแล้วเป้าหมายผมคือโทเค็น ไม่เอาอย่างอื่นนะครับอยากได้โทเค็นที่สุด โอ้ย ไม่ใช่ ดูผิดครับ เห็นไปก่อศพคิดว่าโทเค็นเฮ้ย แจ๋ว โอ้ย เจอระเบิดตัวเองตายแล้วครับผม น้ำตาจะไหลครับเอาไงดีเนี่ย น้ำตาไหลโลโปซิโนแล้วกันเอาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะออกละโหมดนี้ผมเล่นไม่เก่งจริงๆเนี่ยนะครับเก็บโคเคนแค่อันเดียวเองนะครับโคเคนเราสามารถหาได้จากเกาะศพเนาะอย่างที่ผมบอกเลยนะครับผมก็สามารถหาได้นะครับเป็นของฟรี นะครับเป็นของฟรีนะครับใกล้ฟรี แน่นอนในส่วนของโคเคนนะครับ ลงมาแล้วนี่ผมขอ drop ไป AK ได้ไหม ขอ drop หน่อยแล้วก็อยากได้ AK อะครับช่วงนี้อยากได้ AK มาดีครับ AK ไหมโอ้โหได้ฟาร์มาครับนะฟาร์มาก็ฟาร์มาครับผมลงมาเดี๋ยวเราหา AK ก็ด้วยเห็นไหมผมก็มี AK แล้ว <laughs> อยากได้ AK ก็มีให้เรา drop เลย เห็นไหมว่าเราจะลงมาเขาจะไม่ drop ให้เรา เฮ้ยเฮ้ยเน่ไม่เนียนอยู่ในบ้านใช่ไหมเอาไม่อยู่ นึกว่าอยู่อ้าว หาไม่เจอแน่ตอนนี้ผมไม่รู้เลยนะครับว่าเขาอยู่ไหนกันเฮ้ยเฮ้ย สวยครับผมหมอบแล้ว อ่ะนะครับผมประมาณนี้ไปแล้วกันนะ ก็เอาไปว่านะครับผมขอบคุณมากๆกับแล้วคนที่ เข้ามาดูคลิปนี้ก็ผมนะครับในการที่ผมได้เข้ามาเล่นนะครับในเกม Free Fire นะครับนะครับ อันนี้ผมกดออกจากเกมคันหันนะครับโคเคนจะให้ผมไหมเนี่ยจะมีโคเคนให้ผมไหมแน่ โคเคนไม่มีให้ด้วยนะครับผมคือเราจะก็เล่นให้จบเกมนะครับผมเราจึงจะสามารถได้รับโคเคนนะครับเมื่อกี้ผมเสียไป1โคเคนฟรีๆเลยเพราะว่าผมกดออกจากเกมกระทันหันเลยนะอ่ะไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรครับผมก็ไปว่าขอบคุณมากๆกับแล้วคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กับผมนะเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปต่อไปเรื่อยๆในเกม Free Fire นะครับแนะนำกิจกรรมใหม่ๆเนาะทั้งสายเติมแล้วก็สายฟรีเลยนะจะได้เข้ามารับชมกันนะครับ นี่เรารับของรางวัลก่อนละกันตอนนี้นะครับเราสามารถเข้ามารับได้ด้วยนี่นะครับเกือบจะลืมไปเลยครับวันที่23นะครับ เราสามารถเข้ามาใน Free Fire เพื่อกดรับได้นะครับผมในส่วนของ skin สเก็ตบอร์ดสกามะนั่นเองนะครับนี่นะครับบอร์ดพาร์ทแมนนั่นเองนะครับผมก็ใครที่ login ในวันนี้นะครับทุกคนเลยนะครับผมก็สามารถที่จะกดรับได้นะครับผมนี่ผมรับแล้ว นี่นะครับ ได้มาเรียบร้อยครับได้มาก็ใช้เลยแล้วกันนะไหนๆก็มาเป็นช่วงเทศกาลของวาพาร์ทแมนอยู่เนาะช่วงนี้เนาะ Free Fire วาพาร์ทแมนอยู่เป็นโปรเจกต์อยู่แล้วนะครับดังนั้นก็สามารถเข้ามากดรับได้นะครับนี่ผมใส่แมสด้วยนะครับขอบคุณมากๆกับเราคนที่ดูคลิปนี้เนาะนะครับเป็นกำลังใจให้ผมแบบเต็มที่จริงๆนะครับทุกคนเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะผมเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม